มาด้านนี้ดีกว่า สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน INTREND Design 2011 นะครับ ก็ EP นี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าเฟซของผมชื่อณัฐพลแฮ็กไปแล้วนะครับไฟแฟลชดับป่ะบอลดูไฟแฟลชหน่อยตอนนี้เฟซส่วนตัวนี่โดนแฮ็กไปนะครับถ้าเกิดว่ามีเฟซส่วนตัวผมทักไปหาเพื่อนๆก็ ถ้าเกิดว่าเฟซส่วนตัวผมเขาไปขอยืมเงินคุณก็อย่าไปให้นะเพราะว่าผมไม่เกี่ยวนะครับเฟซโดนแฮ็กกำลังจะแก้ปัญหากันอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาคุยเรื่องถังขยะก็ทำไปเสร็จประมาณ 90% ละกำลังนั่งประกอบงานเล็กน้อยกันอยู่นะครับเรามาดูเลยนะครับว่าปัญหาของเราคืออะไรเรามาดูคร่าวๆก่อนด้านนี้นะครับขยะก็จะมีตัวอะคริลิกนะครับบอลไฟดับอีกแล้วบอลมีอะคริลิกติด นะครับด้านหน้าแล้วก็มี ติดนะครับแล้วก็มีอะคริลิกใสปิดด้านข้างนะครับแล้วก็ปิดด้านหลัง นะครับส่วนด้านล่างตรงกลางตะแกรงเหล็กอยู่เห็นไหมครับตะแกรงเหล็ก มีถาด มีถาดอย่างนี้นะครับ โอ้ยติด เพื่อน อึ๊บ ก็จะมีถาดอยู่ข้างล่าง เอาไว้รับ ถาดอยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆโอเค ก็งานทั่วไปก็ตรงนี้ก็จะมีแผ่นป้ายปิดเป็นแผ่นพาร์ทวูดติดเทปกาวแล้วเราก็ใช้ซิลิโคนติดจากด้านหลังนะครับเราไม่อยากยิงน็อตข้างบนเพราะมันดูมันไม่ค่อยสวยก็ใช้เป็น ซิลิโคนฉีดด้านหลังนะครับก็แต่ละคนเนี่ยนั่งทำงานกันอยู่ประมาณ คนก็เจอปัญหาหลากหลายนะครับเรามาดูปัญหาคนแรกเลยครับคนนี้ชื่อคุณบอลครับเมื่อเช้าเขาจะลางานครับเขาเยอะเขาบอกเขาจะขอลาตอน 8 โมงเช้าครับ แต่พอเจอส่งสัญญาณเข้ามาเขาขอมาทำงานเนี่ยครับอยากมาแล้วว่าไงครับคุณบอลปัญหาของคุณคืออะไรครับ
อันนี้ขี้มันเยอะครับตรงเนี้ย
เขาบอกว่าขี้อะคริลิก นี่ ติดเข้าไปมันจะมีขี้ตรงนี้หน่อยนึงนะครับแล้วขี้มันก็อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับแล้วคุณแก้ปัญหา
ส้วมดีกว่าครับ
เขาตัวโอเค ถัดมาครับคุณตุ๊ก อะไรครับตอนนี้โอ้โห แม่ง เต็มเสื้อเลยโอ้โหตายแล้ว ปัญหาคุณคืออะไรครับ อ๋อง่วงนอนแล้วทำยังไงจะแก้ปัญหาได้อ๋อหาหมอนจะนอนเลยโอเคถัดมา ครับอันนี้สอนรามครับสอนรามยังไงครับปัญหาคืออะไรครับอันนี้ช่วยอธิบายหน่อยครับเพื่อนๆ ยังไงครับมันลอกยากหรือมันอะไรกระดาษมันลอกแบบไหน
กระดาษมันลอกยากหน่อย
แล้วยังไงดีครับเราจะทำยังไงดีครับ
ต้องทำใจนะลอกใจตัวเองไปด้วย
เอ้ยก็มีโวหารโวหาร โวหาร อันนี้วัยรุ่นสร้างตัว โชว์ไหนเห็นหน้าแสดงหน้าไปหน้าหน่อยนี่วัยรุ่นสร้างตัว โอเคส่วนอันนี้ก็ ยังไงครับตอนนี้กำลังติดน็อตตัวไหนยังไงครับมีปัญหาอะไรยังไงเกี่ยวกับงานอะไรยังไงไหมช่วยอธิบายหน่อยครับ
ก็บางทีเจาะพลาดไปครับน็อต รูน็อตไม่ตรงกัน
แล้วทำยังไงดีครับ
ต้องขยายรูครับ
ต้องขยายรูอย่างเดียวเลยโอ้โหจริงจังมากเลยขยายรูวกกลับมาด้านนี้หน่อย คนนี้กำลังยังไงครับเอาเหล็กวางไว้กำลังใส่แผ่นหน้าใช่ไหมครับ
ใส่แผ่นหน้าครับ
แล้วยังไงครับปัญหาของคุณที่เจอตอนนี้คืออะไรครับ
แผ่นมันเอียงครับ
อ๋อแผ่นมันอ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรอครับเนี่ย <laughs> อันนี้ปัญหาหลักเลยครับคือโอ้โหนี่ขาโอ้โหแล้วมียื่นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆโอเคก็คลิปนี้ขำๆนะครับก็ลองดูเผื่อเพื่อนๆจะทำหรือมีอะไรยังไงอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคุยกันได้ปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ เราทำมาแล้วเราก็รู้ปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คุยกันได้นะครับสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ